สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็นะสำหรับคนไทย เอาลูกค้าคนนี้นะครับได้อยู่ต่างประเทศแล้วย้ายถิ่นฐานกลับไปอยู่เมืองไทยและกรณีที่โดนญาติพี่น้องบีบบังคับนะครับผมในประเทศเยอรมนีนะครับอันนี้ลูกค้าคนนี้แล้วก็ สามีมีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยตอนนี้ขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกสาวของท่านนะครับผมมา สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีนะอันนี้เป็นลูกสาวที่มาพูดแทนคุณแม่นะครับผมเนาะ นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับโอเคนะครับอ่าอันดับแรกนะครับตอนที่จำได้ไหมตอนที่อ่าลุงอ่ะไปที่บ้านแม่แล้วช่วยช่วยเอกสารแม่แล้วก็พี่สาวอ่ะเขาบังคับอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆนานาจำได้ไหมลูก
จำได้ค่ะ
เป็นไงบ้างอธิบายฟังหน่อยตอนนี้หนูปวดหัวไหมตอนนั้นอ่ะหนูปวดหัวไหมโอ้โหทำไมญาติพี่น้องถึงดุ ด่าขนาดนี้จำได้ไหมลูก
ตอน เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงแม่ กังวล แล้วก็เป็นห่วงมากกว่า ไม่รู้ว่าแม่จะเป็นยังไง ตอนนั้นมี เอ่อ คุณลุงไปช่วยก็รู้สึกโล่งค่ะ
อือหือ
เพราะแม่อยู่คนเดียว
ใช่แม่อยู่คนเดียวแล้วก็มีอ่าพี่สาวน้องสาวนะพี่สาวน้องสาวที่มาเอากุญแจมาเอาทรัพย์มาเซฟเอาตู้เซฟอะไรต่างๆ
ค่ะ เป็นน้องสาวค่ะ
เป็นน้องสาวใช่ไหมนะเป็นน้องสาวอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเนาะตอนนี้เอกสารน่ะนะครับเราได้ส่งไปทางทนายมีทนายความนะครับมีทนายความเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะที่ประเทศเยอรมนีนะครับน้องหนูก็เห็นว่ามีการลงชื่อเซ็นเป็นผู้มอบอำนาจทนายความเดินเรื่องนะครับตอนนี้น้องสาวยอมเซ็นชื่อแล้วตอนแรกจะไม่ยอมเซ็น
ใช่
ทางเราบอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะคุณไม่เซ็นถ้าถ้าถ้าคุณตายมาก็เป็นทรัพย์สมบัติของอะไรของคุณแม่น้องเข้าใจไหมลูก
ใช่
อ่ะเขาก็เลยเซ็นเขาเลยอ้าวฉันก็ไม่สบายดีถ้าฉันไม่เซ็นใครได้ก็แม่ของหนูได้บอกถ้าไม่เซ็นก็เป็นอย่างเงี้ยเอาไงดีอ่ะเพราะส่วนมากคนต่างประเทศคิดว่าถ้าเราไม่มีทนายแล้วแม่หนูกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วต้องเป็นของเขาเขาคิดอย่างนี้ไงแต่การกฎหมายเมื่อเรามอบอำนาจให้ทนายที่ประเทศเยอรมนีดูแลอยู่นั้นนะครับก็ก็มีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้ด้วยเพราะว่าอ่ามันมีเขียนอยู่ในแล้วว่าแม่มีสิทธิ์ได้เงินตัวนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
เนาะตอนนั้นแม่กลัวมากเลยแล้วก็แม่ไม่รู้จะทำยังไงดีแม่กลัวมากเลยจนลุงไปหาแม่
ค่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะ แม่เหมือนเบลอไปเลย เหมือนสมองคือ blank ไปเลย ว่างเปล่าไม่มีอะไร ไม่รู้จะไปหาใคร เพราะอยู่คนเดียว
และมีตู้เซฟด้วยตู้เซฟอะน้องสาวก็มาเอากุญแจไปด้วย เออก็แปลกดีนะ
ค่ะ
แล้วมาค้นของอะไรต่างๆหมดนานาหมดจริงๆอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับห้ามห้ามมาน้องสาวหรือญาติพี่น้องห้ามมาค้นของอันนี้ผิดกฎหมายนะ ต้องจ้างทนายบอกทนายทนายความว่าเออถ้าเคยจะมาตรวจสอบก็มีกรมมรดกมาด้วยแล้วตรวจสอบกรมมรดกจะถ่ายรูปคลิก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 ต่างๆว่ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างแต่นี่น้องสาวมาปุ๊บขนขนขนอย่างเดียว อันนี้ผิดกฎหมาย ทนายก็เดินเรื่องแล้วนะครับผมเนาะ สำคัญอันที่สองก็คือว่าตอนนี้ไอ้เงินแม่ไม้เราทำไปแล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วแล้วก็เงินทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศเยอรมนีก็เดี๋ยวก็ได้เพราะว่าตอนนี้น้องสาวยอมเซ็นแล้วก็แบ่งกันนะครับผมแบ่งกันเนาะ นะครับอันนี้เข้าใจตามกฎหมายนะเงินที่ธนาคารที่เราขึ้นศาลไปคุณอำนาจเดินเรื่องให้เกี่ยวกับขึ้นศาลไปมีทนายความให้ด้วยที่ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ใช่
เงินประมาณล้านกว่าได้แล้วเนาะได้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับอันนี้บอกกล่าวให้ เอฟ ซี ว่าถ้าสามีคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ประเทศไทยนะครับทางทีมงานคุณชัยสแตนเนี่ยก็เดินเรื่องให้ด้วยเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยเรามีทนายความให้ทนายความเอาโอเคไหมคุยพูดจาโอเคไหม
ดีค่ะดีมากเลยค่ะให้คำปรึกษาก็ดี
นะครับผมให้คำปรึกษาแล้วก็ก่อนก่อนขึ้นศาลก็ต้องปรึกษากันคุยพูดคุยกันก่อนว่าเป็นไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีการซักซ้อมค่ะทนายเขาก็ดูแลดีค่ะ
อืมหนูก็ไปกับคุณแม่ด้วยแล้วคุณแม่ยังกลัวอยู่ไหมตอนนี้ไม่กลัวแล้วมั้ง
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สบายใจขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อ๋อโอเคนั่นก็ดีใจด้วยเพราะว่าบางคนก็ยังกลัวนู่นกลัวนี่ต่างๆนานานะครับตอนที่แม่อยู่ที่ประเทศเยอรมันคนเดียวหนูก็กลัวว่าเฮ้ยแม่จะอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างแล้วลุงตัดสินใจว่าให้แม่กลับเมืองไทยเพราะอยู่ที่นี่ก็โดนแกล้งอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขามาทุกเช้าเย็นเนี่ย นะครับลุงก็เลยถามแม่ว่า
ใช่
จะกลับเมืองไทยไหมแม่บอกว่ากลับดีกว่า หนูคิดยังไงบ้างตอนนั้น
อยากกลับ อ๋อตอนนั้นก็ยายค่ะคุณยายก็แบบบอกกับตากับหนูว่าก็ดีใจค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีคุณชัยก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนเหมือนกันตอนนั้น
อืม นะ นะครับผมตอนนี้ลุงลุงไม่ได้ให้ใครลุงลุงไม่ไปทำแบบว่าเอากลับบ้านเมืองไทยนะลุงไม่ทำนะนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เราทำงานแต่ว่ายิ่งยิ่งเราทำไปปุ๊บเหมือนว่าเออเราช่วยเยอะเกินไปเนี่ยบางครั้งผลตอบรับไม่ค่อยดีเลยลุงเลยไม่ทำ ก็คือทำแค่เงินแม่ไม้กับมรดกเท่านั้นเองแต่แม่หนูยังโชคดีที่ได้ลงไปช่วยเหลือที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ความโชคดี ใช่ค่ะ
นะ ไปช่วยเหลือที่บ้านแล้วเอาแม่กลับเมืองไทยตอนนั้นแม่ดีใจมากเลยว่า แม่ดีใจมากเลยว่าที่ลุงช่วยออกไปนะนะครับผมไปไปรับที่บ้านแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไป airport ด้วยการซื้อตั๋วเครื่องบินส่งเมืองไทยแต่นั้นก็มีทุกอย่างต้องถามทนายก่อนก่อนที่จะกลับประเทศไทยทนายกลับได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมทำทนายบอกทำได้เพราะว่าการเซ็นชื่อให้ทนายเป็นผู้รับดูดูแลอันนี้สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าไปเชื่อเพื่อนแม่หนูดีอย่างรู้ไหมอะไร
ค่ะ
แม่หนูดีอย่างก็คือไม่เชื่อคนอื่น ถ้าไปเชื่อคนนี้เชื่อคนนี้เชื่อคนนี้รับรองตอนนี้คุณแม่หนูก็ยังอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือปัญหาเพราะบางคนก็หวังดีบางคนก็ไม่หวังดีบางคนก็แกล้งก็มีหลายๆ ร้อยพ่อพันแม่ถ้าพูดอย่างนี้แต่สรุปแล้วถ้าญาติพี่น้องบอกให้แม่กลับไปเมืองไทยเป็นเป็นไงบ้างวันแรกที่เจอแม่ที่ airport กอดได้ไหม
อ๋อก็ดีใจ ดีใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกตอนที่แม่กลับไปแม่ก็อยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วหนูก็ไปหาแม่แม่ก็ดีใจร้องไห้
อืม
ได้เจอลูกแล้วอะไรอย่างนี้
อืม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  ผมดีใจนะผมทำงานรุ่งรุ่งได้ดีแล้วก็ส่งคุณแม่กลับเมืองไทยเนี่ยผมดีใจนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วส่วนมากตอนนี้ก็รับงานแค่เงินมรดกเอกสารอย่างเดียวนะครับเพราะบางครั้งเราทำไปแล้วพอผิดหวังไม่มีผลตอบแทนเราก็เลยไม่ทำ อันนี้ไอ้บอกให้ทราบคุณแม่คุณยังโชคดีที่เราส่งคุณแม่คุณกลับเมืองไทย
ค่ะก็เป็นความโชคดี
นะครับผมส่งคุณแม่กลับเมืองไทยเงินได้ครบแล้วนะทุกอย่างที่ประเทศไทยคือของหนูนะกับเออของคุณแม่เรียบร้อยหมดแล้วนะ ทุกอย่าง
ค่ะ
ใบของทางศาลเป็นผู้รับมรดกต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันส่งให้ลุงด้วยเพราะลุงต้องให้ทนายต่อที่ประเทศเยอรมนี
ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่งไปส่งค่ะเพิ่งไปส่งวันนี้ตอนเช้าค่ะ เขาบอกว่าน่าจะได้ประมาณวันที่สิบเก้าค่ะ
โอเคเมื่อได้หมดแล้วเนี่ยทางเราก็จะแจ้งให้ทางทีมงานทนายความนะครับที่อยู่ประเทศเยอรมนีจากนั้นเขาขอขึ้นแบ่งสมบัติกันที่ประเทศเยอรมนีนะเพราะว่าพ่อเลี้ยงมีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่นั่นต้องแบ่งกับพี่สาวเขาตามกฎหมาย เออน้องสาวเขา
ได้ค่ะ
เนาะประมาณนี้
เดี๋ยวหนูส่ง ให้ทางอีเมลเหมือนเดิมนะคะ
ได้ครับผมดีใจด้วยนะครับที่การขึ้นศาลลุล่วงไปได้ดีนะครับและเอกสารก็ส่งให้ลุงด้วยนะจากนั้นลุงก็ได้ ชี้แจงทางทนายต่อว่าเดินเรื่องแบ่งทรัพย์สมบัติเลยจะบอกไว้ก่อนว่าฟังกันดีๆนะ
ค่ะ
เอฟ ซี แล้วหนูด้วยนะว่าเงินเข้าเลขที่บัญชีของแม่คนเดียว เข้าใจไหมครับผม
ค่ะใช่
เงินที่ที่ขายคอนโดนะคอนโดเอ่ออพาร์ตเมนต์น่ะที่ทางเยอรมนีจะเข้าในบัญชีที่แม่คนเดียวจะมีการหักค่าภาษีค่านู่นค่านี่ต่างๆนานาบอกไว้ก่อนนะจะมีรายละเอียดบอกด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเงินหายไปตัวนู้นหักภาษีเพราะเยอรมันหักภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะหนูนะ
ค่ะ
อันนี้ทราบใช่ไหมว่าหัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องระวังนิดนึงนะครับผมไม่ใช่ว่าเงินหายไปเออลุงชัยเงินทำไมหายไปอันนี้บอกให้กล่าวให้ทราบไว้ก่อนว่ามันจะมีเอกสารยืนยันว่าเงินหายไป เพราะว่ามันหักค่านุ่งค่านี้ต่างๆคงเหลือใส่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทนายเขาจะชี้แจงทุกอย่างมีเอกสารทุกครั้ง ให้ดูเลยทุกอย่างหมดเลยจำได้ไหมพอทนายส่งมาเรื่องให้ให้ลุงปุ๊บลุงก็ต้องส่งให้อะไรให้หนูต่อไหม
ใช่ค่ะแปลภาษาแล้วก็ส่ง
และอธิบายเป็นภาษาไทยไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอธิบายให้เข้าใจอธิบายให้เข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องให้เข้าใจให้ได้เป็นภาษาบ้านๆให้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 มากที่สุด
แต่
นะครับผม ประมาณนี้ ทุกครั้งเราทำงานลุงทำงานด้วยใจทุกครั้งลุงทำอะไรหนูตอนนี้หนูเสร็จแล้วที่ขึ้นขึ้นศาลที่ประเทศไทยเป็นผู้รับมรดกได้ได้เงินไปแล้วล้านกว่าอันนี้ดีใจด้วยละนะแต่นี้ก็มีเงินมรดกที่ธนาคารของพ่อเลี้ยงที่อยู่เยอรมนีที่ต้องแบ่งให้ญาติพี่น้องของเขา แล้วก็ อพาร์ตเมนต์นะครับผม อพาร์ตเมนต์ที่ต้องแบ่งให้เขาให้ญาติพี่น้องเหมือนกัน โอเคไหมจากที่เหลือปุ๊บก็หักภาษีหักนู่นหักนี่และทนายเขาจัดการเองจากนั้นก็โอนเข้าบัญชีของคุณแม่หนูนะโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ตามนี้เนาะ
ค่ะ
เคลียร์นะฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับก็อันนี้ก็เจ้าหนึ่งที่อยู่ทาง ประเทศเยอรมนีตอนนั้นที่ผมไปหาเขาเนี่ยนะครับผม ไปหาเขาที่ประเทศเยอรมนีเขาอยู่คนเดียวแล้วก็พี่น้องสาวมาทุกวันมากดดันเนี่ยมาทุบโต๊ะปั้งทำไมเธออย่างนี้ทำไมเธออย่างนี้อย่างนี้เราก็เข้าไปช่วยเหลือนะตอนนั้นแกก็ร้องห่มร้องไห้คุณชัยทำยังไงดีแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะแกแกพอเจอผมดีใจมาเข้ากอดคุณชัยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยเพราะผมอายุแก่เข้าปีสองปีนะครับบอกช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้วเพราะพี่น้องสาวเข้ามาทุกวันกับสามีเขามาทุกวันเลยมันลำบากใจเหลือเกินญาติพี่น้องที่อยู่ประเทศไทยก็เป็นห่วงกันเราก็ตัดสินใจคุยตอนนั้นก็ถ่ายเอกสารมาเอกสารไปปึ๊กๆเลยนะอย่างนี้เลยแล้วก็คุยทีมงานทนายความที่ประเทศเยอรมนีอ่ะถ้าอย่างนี้น้องเขาคงอยู่ไม่ได้แล้วเขาถามว่าน้องอยากอยู่ที่นี่ต่อไหมหรือว่าอยากจะอยู่ต่อที่ประเทศไทยไปปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับเขาได้นะครับผมจากนั้นนะครับเขาก็ติดต่อญาติพี่น้องบอกกลับเมืองไทยดีกว่านะครับผมตอนนั้นผมนอนที่นั่นหนึ่งคืนนะครับผมผมนอนที่นั่นหนึ่งคืนแล้วเขาบอกว่ากลับเมืองไทยดีกว่าจากนั้นเราก็เดินเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติมีอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆแต่น้องสาวเขาเอาของไปเยอะมากเลย อันนี้ต้องระวัง เอฟ ซี นะเพราะฉะนั้นตอนที่สามีคุณเสียชีวิตน่ะลูกหลานเขาเนี่ยต่างๆมาเอาข้าวของห้ามนะครับผมบอกเข้าไม่ได้ฉันไม่ให้เขาเข้าถ้าจะเข้าต้องมีหน่วยงานของข้าราชการมาด้วย ไม่งั้นของหายนะครับผมไม่งั้นของจะหายไปนะครับผม นั่นน่ะต้องอันนี้ต้องระวังเลย เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยให้ญาติพี่น้องแล้วเอาตรงนี้ไปเอาที่นี้ไปเอาอุปกรณ์ไปเอานาฬิกาโรเล็กไปเอารูปภาพสวยๆไปต่างๆพอของหายปุ๊บเดี๋ยวหน่วยข้าราชการจะโชคโทษโทษคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังนี้นะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราบอกทีมงานทนายความว่าน้องสาวเอาตู้เซฟมาขายตู้เซฟไปแล้วนะครับมีทองอยู่ข้างในด้วยเราก็แจ้งไปแล้วแล้วก็มีเอกสารต่างๆสำคัญน้องสาวไปแล้วทนายความก็แจ้งไปแล้วนะครับไปทางไปทางน้องสาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เตือนเท่านั้นเอง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเอ่ยสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเอ่ยก็ได้ความรู้ไปนะครับผม ส่วนเรื่องประเทศไทยนะครับเรามีทีมงานทนายความนะครับที่อยู่ทุกจังหวัดเลยนะครับผมบอกว่าน้องอยู่จังหวัดไหนเขาบอกอยู่อยู่จังหวัดนี้เราก็ให้ทนายความนะของเรานะครับผมให้ทนายความของเราเนี่ยเดินเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองล้านกว่าบาทนะครับที่เขาประกันเขาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเขาไปมาไปมาเนาะก็ได้ออกมาเงินนี้ก็เป็นของภรรยา นะครับผม เนาะอันนี้เรามาพูดเล่าประสบการณ์แล้วมาส่งงานให้ เอฟ ซี ได้ฟังรับทราบประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมคิดว่า อย่างน้อยเราได้ความรู้อะไรเตือนภัยต่างๆก็เป็นดีสำหรับ เอฟ ซี นะครับมันดีมากสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ความรู้ว่าเออถ้าสามีของเราเสียชีวิตอย่าให้ลูกหลานเขามาเข้าบ้านเราเพราะฉะนั้นพอเข้าบ้านเราแล้วเขาสามารถที่จะ มาเอาทรัพย์สินเงินทองจากสามีไปเช่นตัวเนี้ยเอาทองไปเอาเอกสารสำคัญไปเอาโน่นนี่ไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังถ้าเข้ามาก็บอกว่าถ้าเธอจะมาได้เธอมากับทนายและทนายฉันด้วยก็เข้ามาดูกันแต่ห้ามเอาข้ามขนของออกไปทุกอย่างอันนี้ระวังคุณจูนสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook นะครับหลายๆช่องเลยที่เข้ามาดูผมนะครับกดไลค์กดแชร์ทุกครั้งนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับผมก็จะมาไลฟ์สดและเอาความรู้พวกนี้มาให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับจะเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรต่างๆก็ได้หมดเลยครับผม ออชอบการแนะนำของคุณชัยก็ขอบคุณมากครับ คุณโอสานะครับขอบคุณมากครับสิ่งไหนที่ผมสามารถทำได้ให้ เอฟ ซี มีความรู้ผมทำนะครับคุณรินราดีนะครับรินรดีสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะจากเยอรมนีค่ะสวัสดีครับผมสิ่งไหนที่ผมทำได้ให้ เอฟ ซี มีความรู้ต่อไปผมทำ เอฟ ซี ผมทำ นะครับผมเพื่ออนาคตของคุณเองนะครับผมสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากผมไปก็คือ ป้องกันตัวเองในอนาคตเราไม่รู้ว่าสามีของคุณจะเสียชีวิตเสียชีวิตเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิทธิเงินของที่ประเทศไทยเราก็มีสิทธิ์ได้ฟ้องซะที่ขึ้นศาลซะเป็นผู้รับมรดกก็ได้เงินแล้วเนี่ยแม่เขาได้เป็นล้านกว่าเราก็ได้แค่ค่าทำงาน แล้วผมว่าอธิบายอีกครั้งว่าอ่ะเรามีทนายความอ่ะแม่หนูจ่ายให้ค่าค่าทำงานลงประมาณเท่านี้นะแล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ยทนายความแม่หนูต้องจ่ายเองนะจากนั้นน่ะนะครับจากนั้น นะครับผมจากนั้นเมื่อขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วเป็นผู้รับมรดกทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนต้องเซ็นก็ทนายความเซ็นให้จากนั้นเงินจะเข้าเลขที่บัญชีของใครของลูกค้าผมที่ประเทศไทยไม่ใช่ของผมมันมีการหักตัวนู้นหักตัวนี้ไปท่านะเพราะฉะนั้นทางทนายความเขาจะมีเอกสาร ชี้แจงหมดเลยว่าหักอะไรไปบ้าง นะครับผมขอบคุณมากครับคุณชัยที่แชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับคุณ ไพโรจน์นะครับขอบคุณมากครับคุณมารีวานสวัสดีครับผมเนาะสำหรับช่องทางทั้ง YouTube เอ Facebook อะไรต่างๆก็เข้ามารับชมนะเป็นความรู้ล้วนๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการมีความรู้นะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความรู้ผ่านผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาดูคุณชัยซิสแตนนะบางคนบอกโอ้คุณชัยมาพูดทำไมให้คนไทยมีความรู้ อ่ามีคนหลายๆคนนะอ่าเขียนมาครับผมว่า อ่าสักวันต้องใช้บริการคุณชัยขอบคุณมากครับผมมีหลายๆคนที่เอ่อ เอ่อยังไงอ่ะบอกคุณชัยอยากให้คุณชัยหยุดให้ความรู้คนไทยได้ไหมผมก็ถามว่าทำไมล่ะ ทำไมต้องหยุดให้ความรู้คนไทยที่ต่างแดนน่ะ มันมันผิดข้อไหนบอกยิ่งเขารู้มากยิ่ง การธุรกิจของหนูเสียหายเสียหายอะไรครับผมแบบว่ามันเสียหายอะไรก็เขารู้ข้อกฎหมายข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้เช่นหนูมีร้านอาหาร แล้วหนูพอใจกับลูกน้องนี่หนูก็ให้ออกไปนี้เลยผมบอกออกไม่ได้เพราะคุณชัยไปช่วยเหลือคนคนไทยแล้วก็ให้ข้อมูลคนไทย เพราะที่นี่มีกฎหมายของอ่าคนทำงานกรมแรงงานว่าถ้าคุณจะให้ลูกน้องเขาออกเนี่ยต้องดูสัญญาหลักฐานว่าออกได้เมื่อไหร่เช่นคุณทำงานที่นั่นหนึ่งปีพอคุณจะออกใช่ไหมครับคุณจะไล่เขาเหมือนหมูหมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันสัญญาว่าต้องอยู่อีกหนึ่งเดือนทำงานอีกหนึ่งเดือนเท่ากับว่าคุณจะให้เขาออกเลยคุณก็ต้องจ่ายเขาอีกหนึ่งเดือน หรือให้เขาทำงานถ้าอยู่คุณบอกไม่เอาแล้วไม่อยากให้อยู่แล้วคุณต้องจ่ายเขาหนึ่งเดือน ไอ้พวกนี้น่ะเจ้าของร้านอาหารไม่ชอบผมแล้วเจ้าของร้านนวดก็ไม่ชอบผมเพราะอะไรเพราะผมให้ความรู้คนไทย พอพอลูกน้องเขารู้แล้วอ้าวหัวหน้าไม่ถูกต้องนะ หัวหน้าให้หนูออกจากงานแล้วแล้วไม่มีชั่วโมงให้ไม่ได้เพราะทุกเดือนหนูมีค่าทำงานเท่านี้เท่านี้หนูต้องได้ประมาณนี้แต่บางคนทางร้านอาหารไม่ให้ชั่วโมงเลยแล้วเอาเด็กใหม่เข้ามาทำงานแทนอันนี้ผิด นะครับอันนี้ผิดนะ เอฟ ซี นะครับผมคุณมีกรมแรงงานคุณสามารถไปแจ้งที่กรมแรงงานได้นี่ไงสัญญาฉันเป็นอย่างนี้นะว่าเขายกเลิกสัญญาฉันแต่ฉันต้องอยู่ทำงานอีกหนึ่งเดือนแต่ส่วนมากคนไทยจะตัดไปเลยไปทำงานที่อื่น เจ้าของร้านต้องเสียเงินเดือนให้เขาหนึ่งเดือน ถ้าไม่ต้องการให้เขาอยู่ที่ร้านนี้อีกแล้วต้องเสียเงินให้อีกหนึ่งเดือนอันเนี้ยพวกเนี้ยไปฟังทำไมคุณชัยซิสแตมมันให้ความรู้ทำไมเนี่ยผมให้ความรู้คนไทยที่เขาต้องการได้ความรู้นะครับสำหรับคุณถ้าคุณเป็นร้านที่ดีคุณก็ทำถูกต้องตามกฎหมายสิครับผม เนาะก็บอกโอเคเธอทำงานอีกหนึ่งเดือนนะแล้วค่อยไปจากฉันจบแต่ไม่ใช่ว่าคุณเอาคนอื่นคนใหม่มาแทน แทนที่เขาและลูกน้องคนเก่าต้องทำงานอีกเดือนคุณตัดเข้าไปเลยแล้วไม่ให้เงินเดือนอ่ะถามว่าผิดกฎหมายผิดเขามาชี้แจงเขาก็ไปที่กรมแรงงานว่าดีเอกสารใบสัญญาของฉันเป็นอย่างนี้นะแต่ว่า หัวหน้าให้ออกเลย และกรมแรงงานก็เขียนจดหมายไปหาคุณว่าคุณต้องจ่ายให้เขาหนึ่งเดือนนะแล้วมีค่าปรับด้วย นะครับผม อ่าสวัสดีครับคุณชายได้ความรู้ค่ะขอบคุณมากครับอ่ะเช่นร้านอาหารนะเช่นร้านอาหารเป็นอย่างนี้ส่วนมากนะครับผมและ ต่อไป เอฟ ซี เกี่ยวกับ เขียนใบ อ่า ใบรับเอ่อใบออกงาน ใบใบออกงานว่าเขามีประสบการณ์ที่ร้านนี้คุณจะไปเขียนสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนแบบเขียนไม่เต็มใจไม่ได้เพราะกฎหมายมันบอกอยู่ว่าต้องเขียนให้เขาได้งานได้งานใหม่เช่นคนนี้มาล้างจานทำความสะอาดบ้านเท่านี้จบไม่ได้นิสัยใจคอเป็นยังไงบ้างต้องเขียนว่าเออนิสัยเขาดีนะเขาทำงานเก่งนะเพื่อใบประกาศนียบัตรการงานเนี่ยใบรับรองงานอ่ะเขาจะได้ทำงานที่อื่นได้ถ้าคุณเขียนไม่ดีผิดกฎหมายผิดครับ อ่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคุณเขียนอ่าเขาเรียก Arbeitszeugnis อ่ะใบรับรองงานอ่ะถ้าคุณเขียนไม่ดีเขาสามารถดูสิคุณเขียนไม่ดีอ่ากฎหมายข้อนี้คุณเขียนไม่ดีคุณต้องเขียนให้เราดีนะเพราะว่าคุณต้องอะไรต้องไปสมัครงานที่ร้านอื่น หางานที่ร้านอื่นหรือคุณสามารถไปที่กรมแรงงานแล้วบอกเนี่ยฉันได้ใบรับรองงานแบบแย่ๆมากเลยจากนั้นกรมแรงงานเขาจะเขียนจดหมายไปหาเจ้าของร้านเอง อันนี้สิ่งที่คุณก็ต้องรู้เหมือนกัน เอฟ ซี ดีมากค่ะคุณชัยรับฟังค่ะได้ความรู้ตลอดเลยค่ะ แล้วคุณมาบอกอยากให้ความรู้คนไทยได้ไหมถ้าคุณไม่ต้องให้ความรู้ คุณไม่อยากให้ผมไม่รู้คุณบล็อกผม คุณจะไม่ได้ฟัง นะครับผมเตือนเท่านั้นถ้าคุณไม่อยากให้ผมมีความให้ความรู้คนไทยคุณบล็อกผมเท่านั้นน่ะจะเป็นร้านนวดเอยจะเป็นร้านอาหารคุณบล็อกผมเลยนะครับอย่าจะได้ไม่เห็นผมละ นะครับผม จะไม่เห็นผมละ นะครับ ร้านนวด ร้านนวดก็เหมือนกัน จะบอกไว้ก่อนร้านนวดนะครับที่ต่างประเทศเนี่ย คุณต้องมีสัญญาการงานให้เขานะครับบางคนโดนตำรวจจับและตำรวจบอกว่าทำงานไหมมีสัญญาการงานไหมมีแต่ว่าคุณแบบทำแบบเนี้ยเช่นทดลองงานสามเดือนก็ทดงานทดลองงานตลาดตลอดเลยโดยที่คุณไม่บรรจุเข้าข้างในเข้าใจว่า ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจแต่ปัญหาคือว่าเงินตอนแก่นะครับ ที่เขาสะสมให้ไม่มีเหลือ นี่คือปัญหาไง เอฟ ซี เพราะบางคนน่ะเอาแต่ได้เอาแต่ได้เดียวแต่เงินสะสมตอนแก่พอมีป้าคนหนึ่งที่ให้ผมเดินเรื่องให้เขาทำงานที่นั่นสิบห้าปีร้านอาหารไทยสรุปว่าเงินตอนแก่ไม่ได้เลย เพราะคนไทยไม่หักเงินตอนแก่ให้ นี่คือปัญหา เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราทำงานกับฝรั่งเขาหักเงินตอนแก่ให้ทำนู่นทำนี่ต่างๆให้นะครับผมแต่ทำงานคนไทยไม่มีเงินสะสมเลยมันไปหายไหนไปหมด มันหายไปไหนพอแก่ตัวปุ๊บไม่มีเงินสะสมเลยนะครับคนไทยเอาเปรียบคนไทยค่ะมีเยอะค่ะในต่างแดนเห็นน้องเขาพูดว่าเขาพูดไม่ฟังที่เยอรมันเลยทำเวลาไม่จ่ายให้น้องเขาตอนนี้น้องเขาไปทำงานใหม่กับเอ่อแล้วกับชาวเยอรมันดีกว่าค่ะ นะดีแล้วครับดีแล้วครับผมนะคุณมาวิไลบอกว่าได้ความรู้มากค่ะนะประมาณนี้เพราะฉันจะทำงานอะไรต่างๆถ้าทำงานกับคนไทยด้วยกันผมต้องส่งเสริมว่าความรู้ว่าคนที่ทำงาน เจ้าของร้านก็อยากเอาเปรียบแต่ว่าไอ้ลูกน้องก็อยากเอาเปรียบเจ้าของร้านทั้งสองฝ่ายผมแฟร์ซึ่งกันและกันนะนะครับไม่ใช่ว่าเขาทำงานแทบตายแล้วคุณมาหักนี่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 หักอะไรเยอะแยะมากมาย ต้องดูเอกสารว่าหักอะไรไป แล้วเช่นเขาหักประกันไปจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าบางร้านนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าหัก เงินสะสมจนแก่ แล้วผมไปตรวจสอบเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะผมตรวจสอบเงินสะสมจนแก่ไม่มีมันมีแค่เอกสาร เช่นเอกสารเนี่ยเขาหักตัวนี้ไปนะสะสมจนแก่เดือนละห้าร้อยนะอันนี้หักหักไปนะหักไปอ่ะตีไปทั้งสองตัวนะประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะหักไปแล้วตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย แต่ผมไปตรวจสอบเงินเกษียณไม่มีสักบาทสักแฟรงค์ นี่คือปัญหาไง เอฟ ซี ร้านบางร้านเขาก็ดีเขาทำถูกต้องแต่บางร้านเขาก็เอาเปรียบบ้างกันไป สักวันคงได้ใช้บริการคุณชัยค่ะ นี่คือคำเตือนจากคุณชัยสแตนนะครับผมถ้าใครต้องการมีความรู้นะครับรับแชร์ต่อแต่ถ้าใครไม่ต้องการความรู้บล็อกผมไปเลยนะอย่าไปดูหน้าผม นะครับดีที่สุดนะโอเควันนี้ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยได้เงินเป็นล้านกว่าแล้วครับขอแสดงความยินดีอย่างสูงครับอย่างมากที่ทางทีมงานทนายของเราทำสำเร็จแล้วนะครับผมเรามีทีมงานทนายทั่วจังหวัดประเทศไทยสำหรับ เอฟ ซี จะเป็นการกู้เอ่อหลอกลวงเอ่ยจะเป็นการเอาเงินเอาค้ำประกันบ้านอะไรต่างมีการมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็สามารถใช้เราบริการเราได้นะที่ประเทศไทยนะครับผมแม่นจ้าอ้อยทำงานที่โรงโรงแรมจ่ายภาษีและโรงแรมก็ทักจ่ายเงินสะสมตอนแก่ให้ด้วยนี่คือดีครับคุณธินพรนะครับแต่ทำทำงานกับคนไทยบางร้านนะไม่ทุกร้านนะบางร้านเอาเปรียบคนไทย นะครับผมเนาะโอเคฝากกันขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ สวัสดีครับ